สวัสดีจ้า เจจ้า เรามาดูบ้านเนาะ ปีนี้ได้ทำบ้านให้พี่ชาย เป็นบ้านนอ็กดาวร์ราคาไม่เกิน 150,000 ดูรอบตัวบ้านเนาะ ขนาด 5 คูณ 4 เมตร สำหรับชายโสดที่อยู่คนเดียว ก็พอดีละ มีหนึ่งห้องโถง มีระเบียง แล้วก็มีห้องครัว แล้วก็มีห้องน้ำด้วย มาดูรอบบ้านเนาะ สร้างเสร็จได้ประมาณเดือนหนึ่งละ เรามาดูอ้อมบ้านก่อน แล้วจะพาเข้าไปดูในบ้านเนาะ มีหน้าต่าง ราคา 150,000 นี่ไม่รวมค่าช่างนะ มีแต่แค่ค่าอุปกรณ์ อันนี้คือด้านข้าง ด้านข้างห้องน้ำ แล้วคืออันนี้ด้านหลังบ้าน ด้านข้างนี่ ตรงที่เห็นหน้าต่างนี่คือห้องน้ำ อีตรงหน้าต่างบานนู่นคือห้องครัว และไอ้หน้าต่างบานหนึ่งนั่นก็คือห้องโถง ห้องโถงกับห้องนอนห้องเดียวกัน และนี่ลวงข้างบ้านอีกด้านหน้า อันนี้หน้าต่างบานนี่บานใหญ่ มันเป็นบานของห้องโถง ชายโสด สร้างให้พี่ชายอยู่คนเดียว เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกัน บันไดทางขึ้น นี่คือระเบียง อันนี้ประตูทางเข้า ประตูใช้เลื่อนเอา เลื่อนแบบนี้ สุดก็กว้าง เข้ามาก็จะเจอห้องโถง ตอนแรกว่าจะกั้นให้มันเป็นห้องนอน ห้องนอนขนาด 3 เมตร แต่ว่าก็ยังไม่กั้นดอก เอาไว้อย่างกันนี่แหละก่อน ถ้ากั้นแล้วมันจะแคบ เดี๋ยวมาดู เปิดไฟ คือระบบไฟ บ้านหลังนี้เพิ่งจะขึ้นอยู่ได้เดือนหนึ่ง ใช้เวลาการสร้าง 2 เดือน สี่คน มีหน้าต่าง ห้องโถง อันนี้หัวนอน จะไม่ทำหน้าต่าง ตอนแรกว่าจะกั้นตรงนี้ กั้นตรงนี้ให้เป็นห้องนอน แล้วตรงนี้จะเป็นห้องโถงนั่งดูโทรทัศน์สำหรับคนเดียวอะเนาะ ก็เลยจึงทำหน้าต่างแค่บานเล็กๆ อยู่ตรงนี้ ออกแบบโดยพวกหลานๆ พวกช่างนะ ช่วยกันออกแบบเอง ไฟนี่เขาก็คิดแบบออกมาเองว่าทำอย่างนี้มันจะดี มันจะสวย สำหรับหนุ่มโสดอยู่คนเดียวก็พอดีแล้ว อันนี้คือห้องน้ำ มีชักโครก แล้วก็นี่ฝักบัว มันมีช่องระบายน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ก็คือห้องครัว หนุ่มโสดคืออยู่เดือนหนึ่ง ยังไม่ได้ซื้อไอ้เครื่องครัวเขาเลย ก็เลยวางแบบนี้ไปก่อน ก็อยู่แบบนี้ไปก่อน นี่จ้ะ ระบบไฟอยู่ข้างบน มีหน้าต่างระบายอากาศสำหรับห้องน้ำ บ้านราคา 150,000 ไม่เกินนั้น อุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่าง ค่าช่างไม่คิด ลูกหลานเขาทำ ช่วยกันทำให้ ออกแบบให้ นี่จ้า เสร็จแล้วการรีวิวบ้าน